ยินดีต้อนรับนักเรียนใหม่ เธอเป็นนักเรียนใหม่ใช่ไหม เธอเข้าไปดูในหอได้เลย ยังมีหอที่ยังเหลืออยู่ เธอไปอยู่ในห้องนั้นได้เลย มีเด็กคนหนึ่งไปอยู่ด้วยแล้ว หวังว่าเธอกับเขาจะเป็นเพื่อนกันได้นะ
เฮ้ย น่าเบื่อชะมัดเลยอ่ะ แต่มาเรียนที่โรงเรียนไกลๆแบบนี้ น่าเบื่อชะมัดเลย นี่ก็พักเที่ยงแล้วนะ ทำไมเคโรมันยังไม่มาอีกอะ
กูไม่รู้ กูไม่ได้อยู่ห้องเดียวกับมัน กูอยู่ห้องเดียวกับมึงไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย กูมาแล้ว เมื่อกี้กูติดเรียนอยู่
เอ้ย กว่าจะมานะมึงอ่ะ รอไป 10 นาทีเลย
เออน่า ยังไงกูก็มาแล้วเนี่ย มึงจะโทษอะไรนักหนาเนี่ย กูก็ไปช้าเนี่ย
เอ้ย ถ้าพวกมึงไม่แดกข้าวนะ กูแดกเสร็จกูไปแล้วนะ กูจะไปซื้อขนมกิน พวกมึงก็รีบๆแดกซะ กูจะรีบแดกให้หมดก่อน กูจะไปซื้ออะไรกินก่อนที่มันจะไม่เหลืออะไรกินเนี่ย
นักเรียนทุกคนเตรียมตัวนมัสการ วันนี้เราจะนมัสการกับเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ